สวัสดีครับ ผมเด็กชายเกื้อกูล เอมโอชะ เลขที่ 33 ป.3/5 ครับ เราจะมาเตรียมเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งไว้ในน้ำหนึ่งคืนไว้ก่อน เทน้ำไม่ท่วม แล้วปิดฝาไว้หนึ่งคืน มาดูกันครับ ครบ 1 วันแล้วครับ โอ้โห เมล็ดใหญ่จนปลูกได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเทน้ำออก เอาผ้าซุบน้ำให้เปียกแล้วเอามาวาง แล้วปิดฝาไว้อีก 1 วัน เรามาดูกันว่า 1 วันจะเป็นยังไงบ้าง โห งอกเต็มเลย เอาเมล็ดปลูกไว้ในดิน โรยไปทั่วๆ พอโรยเสร็จแล้วก็เอาดินมาโรยทับไว้ เราจะเอาเมล็ดที่เหลือเอาไปใส่ในถ้วยเพื่อปลูกในน้ำ เอาถ้วยที่มีเมล็ดเอาไปใส่ไว้ในน้ำ ในนี้มีแต่น้ำนะครับ ไม่มีดินครับ ลองดูว่าครบ 15 วันผักบุ้งจะเป็นยังไงบ้าง ปลูกใต้ดินปลอดสารเหมือน 15 วันเหมือนกัน